Welcome to PPM Channel
Welcome to PPM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับป่องค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน เธอเราปวดตามากเลยกับสีเสื้อเธอค่ะ
สีเสื้อเราอะนะ
ใช่ สีเราไม่ได้แบบว่าแจ๊ดมากแต่มันก็แบบว่า <laughs> ลายลายไปลายมาแบบมัดย้อมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของเธอก็คือแบบดาวเรืองเลย
ครับ
โอเคค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำเพลงที่เขาเคยออกมาแล้ว แต่ทีนี้คือเขามาทำเป็น MV อีกทีนึงนะคะ ก็คือเพลงฟีโรโมน
นี่คือผมอะต้องนั่งฟังลุ้นไปพร้อมกับทุกคนนะครับว่าวันนี้จะได้ทำเพลงอะไร
ใช่เพราะบอกไม่รู้เลยแล้วแต่เธอเลยเธอจะทำเพลงอะไรก็ได้เลยแล้วแต่เธอเลย
ให้บูมเลือกไง คนขอเยอะเพลงไหนให้บูมเลือก
ก็ นั่นแหละค่ะคือเพลงฟีโรโมนของ BlackHeart feat กับ 2T Flow ก็คือจริงๆเขาเคยออกประมาณ 2 เดือน 3 เดือนมั้งและนี่คือเขามาทำ MV ใหม่นะบุมว่าใช่ music video เนี่ยเขามาทำอีกทีก็คือตอนล่าสุดคือ 2 สัปดาห์ที่แล้ว เพลงมาแรงด้วยฟีโรโมนคืออะไร
โอ้ย 1.4 ล้าน
ฟีโรโมนก่อนหน้านี้ที่เขาออก 17 ล้านนะไง
โอ้โหโหดนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ทางนี้รอบนี้ก็มีคนขอเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรายังไงเรามาทำกันเลยดีกว่านะคะฟีโรโมนคืออะไร
ฟีโรโมนก็เหมือนแบบกลิ่นนะ
สารแบบเหมือนในตัว
อะไรประมาณนั้นนะครับ
เป็นสารเคมีที่หลั่งหรือขับออกมาแล้วกระตุ้นการตอบสนองของทางสังคม
อ๋อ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 โอเคโอเคเข้าใจละจำไม่ได้
อันนี้เหมือนเรามาเรียนวิทยาศาสตร์กันนะคะทุกคน
อืมอืม
โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ พี่มีสิ่งดีๆมาเสนอ มันอาจจะดูเวอร์นะ แต่ถ้าน้องไม่เชื่อก็ลองดูได้ ก็ลองดู
เธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหม เพราะในราตรีนี้ถ้ามันไม่มีเธอมันฉันจะอยู่ไม่ไหว ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้เจอกับเธอ
อ๋อ
อีกครั้งที่เชียงใหม่ยังไม่อยากจะกลับไป เพราะว่าใจยังอยากเจอ
แป๊บเดียวไปไหมล่ะ
อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมันนานมากแค่ไหนบอกกับเธอว่า
ได้กลิ่นแล้วถึงจะมา
ไม่แต่มันอยู่ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะเมื่อกี้
อย่าไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่ have fun บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกันฉันมีเธอและเธอมีฉันก็แค่นั้นที่อยากให้ฟีโรโมนได้ทำหน้าที่ของมันไป
แค่ have fun ด้วยนะ เสพติดจัดอะ
But I don't know ว่าเธอจะคิดเหมือนกันไหม
<laughs> เอามาฉีดอีก
ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้แค่มองตาเธอก็รู้ดีมีแต่เราที่รู้
หมดขวดอะคืนเดียวอะ
สองคนนี้คือแบบ
กัน ว่าจะทำอย่างไร
เสียงนี่คือแบบดีมากอะ
นี่ นี้ กลิ่นน้ำหอมเธอเย้ายวนบวกกับฟีโรโมนที่คงไกลดึงดูดฉัน ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในอยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจ
โคตรติดโคตรติดจัด เฮ้ย
อยากให้คืนนี้เราสองคนแค่ have fun บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกันฉันมีเธอและเธอมีฉันก็แค่นั้นที่
ยังไม่โดนเลย อะไรกลิ่นมันจะ หมดเร็วเกิน
ได้ทำหน้าที่ของมันไป Oh, but I don't know ว่าเธอจะคิดเหมือนกันไหม ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในคืนนี้
อ๋อ เสพติดมากไปปะ ใจเต้น
ทำไม 2T4 ต้องใส่สูท
เป็นเซลล์ขายไง
อ๋อขายน้ำหอมอ๋อ
ขายฟีโรโมน เออ ขายอันนั้นอะน้ำหอมเนี่ย
โอเคมาขายผมบ้างดิถ้ามีแบบเนี้ย ผมเหมาเลย
ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในคืนนี้
น้องน้องน้อง น้ำหอมนี่มันแรงจริงว่ะ เห็นไหม โอเค คือเหมือนเสพติดมากไปก็ไม่ดีอ่ะ
ดีสิทำไมไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวไปพูดกันอีกทีครับมีเรื่องต้องพูด
เขาก็ดูมีความสุขดี
ไม่มีเรื่องต้องจัดการเธอทำไมต้องเหมา
อะไรเหรอ
<laughs> โอเคมาจบคลิปเหนือของเราใน recap นะคะตามมาค่ะ